ดูช่อใหญ่แต่ละช่อ อย่างที่บุ๋มบอกอีกนั่นแหละทุกคนต้องรักขนาดไหนให้เขาขนาดนั้น แล้วโดยเฉพาะ ช่อ support ธนดลเนาะ ช่อนี้ถ้าบุ๋มจำไม่ผิดนะ อยู่ที่ประมาณ300,000ช่อเดียวนะคะ ช่อใหญ่ช่อสุดท้ายอะช่อเดียวอะ ประมาณ300,000เป็นdonate เนาะ donate ที่แบบพี่ๆทุกคนที่รักธนดล เมนคู่เมนเดี่ยวที่รักน้องก็ว่ากันไป แต่เป็นทีม support ของน้องน้องเองเลยน้องนุก ที่รักน้องนุกอะ ก็เห็นแล้วก็เนาะ ดีใจกับเขานะ ดีใจกับเขาที่แบบ มีคนรักเยอะแล้วยังเหนียวแน่น แล้วยังน่ารักเหมือนเดิมดูแต่ละช่อสิทุกคน สุดจัดอะ ขนาดว่าน้อยแล้วนะเนี่ย ถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะ เยอะอะ อีกนั่นแหละ ต้องรักขนาดไหนให้เขาขนาดนั้นน่ะนึกออกมา โอ้ยพูดถึงถ้าเรามีสงสัยเราก็น่าจะเปย์หนักนะ พูดถึงบุ๋มนะ บอกแล้วเราเป็นคนจนที่เปย์คนรวย นุกปายต้องได้ดี ลูกผัวอยู่บ้านจะกินขี้ก็ช่างมัน สุดจัด
กำลังใจจากพี่แอนนะครับ ช่อสีทองสวยมากๆเลยนะครับ เป็นสีตรีมงานด้วยนะครับ เป็นสีที่นุกชอบด้วยนะฮะก็ขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะครับ ที่ยังอยู่ด้วยกันในวันเกิดปีนี้นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ไปเจอกันอยู่สวิตเซอร์แลนด์แน่นอนครับผม ถ้าพี่แอนจ้างนะครับ ได้ไหม Happy Birthday นุกธนดลสุขสันต์วันเกิดนะครับ น้องนุกขอให้ความรักความสุขและความสำเร็จโอบกอดน้องนุกในทุกๆวันนะครับป้าติ๊กครับ 21 ตุลา67 นะครับ 21 ตุลา67 เป็นวันเกิดของนุกก็ได้อยู่ด้วยกันอีกปีแล้วนะครับป้าติ๊กครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ขอบคุณหัวใจดวงนี้ ขอบคุณ ความรักที่มอบให้อีกปีหนึ่งครับ Happy Birthday นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ ถอยไป ผ่านป้าติ๊กมาแล้ว อันนี้ต่อ นี่กว่ามา Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะครับ วันเกิดปีนี้ขอให้เป็นอีกปีที่ดี ขอให้น้องนุกมีความสุขมากๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จในทุกๆ สิ่งที่หวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พี่เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ จากพี่เจมส์พี่เจมส์ก็ไปคอนเสิร์ตบ่อยมากนะครับ แรง support หน้าคอนเสิร์ตแล้วก็ นะครับที่ส่งมาให้นะครับโหสวยมากเลยที่ทำมานะฮะขอบคุณกำลังใจจากพี่เจมส์มากๆเลยนะครับ ที่รักน้องนะครับ อันนี้ เอานี่เอาแล้ววะ เมื่อกี้ทำท่าตามน้องเลยนะเนี่ย น่ารักมากเลย Happy Birthday นะครับคุณโก้มีความสุขมากๆสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับปี 71 กลับไทยจะพาน้องแฝดไปหานุกนะพี่อยากขอบคุณนุกนะที่ปี 63 มีนุกจึงทำให้น้องแฝดรอดชีวิตจากการเครียดสะสมของพี่และทำให้พี่สามารถรักษาน้องแฝดที่อยู่ในท้องจนคลอดได้แอบส่งรูปน้องแฝดมาให้ดูตอนนี้น้องแฝด4 ขวบ เขาพิมพ์มาผิดไหม4 ขวยแล้วนะมาสัน4 ขวบแล้วนะรักนะคนโก้จากพี่หนุ่ยเกาหลีโอ้น่ารักมากเลยพี่หนุ่ย เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ พามานะพามานะปี 71ตอนนี้ปี แจมปี7ยังวะ70มาตอนนี้ เอ้ยตอนนี้6อย่าง67ว้าย อุ้ยตั้งหลายปี67 67 68 69 7อีก6 ปีนะครับ6 ปีนุกคงได้ไปเจอพี่อยู่ประเทศที่พี่อยู่แล้วมั้ง <laughs> นะครับขอบคุณพี่หนุ่ยเกาหลีนะครับขอบคุณครับ อันนี้ เอายังวะเนี่ย ยัง เร็วจี จึ๊บจึ๊บ ปัดอะไร สีทองสุดสวยครับผม Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนุกธนดลขอให้มีความสุขมากๆพบเจอแต่สิ่งดีๆคิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานการก้าวหน้านะจ๊ะจาก แม่อ้อยรักนะเว้ย ใช่ไหม แม่อ้อยของปายใช่ไหมนี่โอ้โห เจอไหมล่ะผมเข้าไปในไลฟ์สดวันนั้นน่ะแม่อ้อยนั่ง <laughs> อะไรนะ อุ้ยกำลังมานะแม่รออยู่ ไปมันพูดมั่วซั่วมันไปพูดออกข่าวมั่วซั่วเฉยอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ ทุกวันนี้นุกออกกำลังกายนุกไม่ให้ใครรู้ไงนุกออกกำลังกายอยู่ในห้องคนเดียว วิดพื้นวันละ100วันละ200ขอบคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะครับกำลังใจดีๆที่มอบให้กับนุกนะครับแล้วก็เป็นช่อที่ โอ้ดึงแรงมากเลยเกือบพังเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณกำลังใจนะแม่อ้อยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่รักนุกนะครับ ดึงของเราเกือบพังมาวัน ไปอันนี้นี่แตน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  ฉันมา อันไหนเนี่ยอันเดียวกันไหมนี่
ทั้งเซตเลย
อ๋อทั้งเซตเลยโอ้โห นี่จากใครครับเนี่ย
จากพลังรัก
พลังรักของนุกนี่ สุดยอดจริงๆ
ทั้งหมด300,000 บาท
300,000ทั้งหมดนี้เลยเหรอฮะ โหตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ป้าถู เอาต้องใส่นี่พ่อมบ่อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใส่หมวกก่อน
โทษมีปีกเหรอเว้ยมีปีกเหรอเว้ย จึ๊บจึ๊บนี่ อะไรนะ อึ๊บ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 นี่ ใส่แล้วบินได้คือจะดีเนาะ
ร้อยละ 1 2 3 1 2 3หมด ไปดับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเอาแฟลชก่อน
ว่าหอดดอกไฟ อ๋อทีมพลังหลักทีมพลังหลัก นี่คือเป็นอีกทีมหนึ่งที่คอย support นุก บ่อยมากๆและเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่เหมือนเป็นทีมธรรมดาแต่ว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพมากๆสำหรับนุกทีมที่คอยผลักดันนุกมาโดยตลอดเลยนะครับ ถ่ายรูปก่อน นั่งด้วยดีกว่า โอเคเขามีพิมพ์อะไรมาให้นุกอ่านไหมเนี่ย นี่นะครับ ทีมพลังรักเจ้าชายนายขี้อ้อนกับสวนในฝันนี้ โอ้แต่ใส่ปีกแล้วเดินออกมาไม่ได้ปะ เน่เน่ เน่เน่ เน่เน่เฮ้ยเจ้าชายวะแม่งเอ้ย
เป็นเจ้าหญิงเลย
ปีมังกรนะคะ ปีมังกร
ปีนี้เป็นปีมังกร โอ้โห เฮ้ยมังกรทองไหมครับน่ะทองไหมครับขายได้ไหมครับ
ได้เลย
ได้เลยใช่ไหมผมโดนจับไหมเนี่ย
99%
อ๋อ ทองแม่ตั๊กใช่ไหมเนี่ย เอาไม่จะไม่โอ้ยโทษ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  Happy Birthday นุก300,000กำลังใจโอ้โหขอบคุณจากใจครับผม ของขวัญวันเกิดจากพี่ๆแฟนคลับมอบให้เจ้าชายน้อยจอมซนคนเก่งของพวกเรา เพราะนุกคือศูนย์กลางทุกหัวใจ เพราะนุกคือคนที่เกิดมาเพื่อให้ทุกคนรัก ขอให้วันเกิดปีนี้สุดแสนพิเศษที่สุดสำหรับนุกนะครับคนดี พลังรักของพวกของพี่ๆนี้จะคอยโอบกอดให้นุกมีความสุขเสมอไป บ้านพลังรักของนุก อันนี้คือเขา donate รวมบ้านพลังรักของนุกเนี่ยคือเปิดให้ทุกคน donate แล้วมารวบรวมเอามาให้กับนุกโอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณจากใจจริงไม่รู้จะขอบคุณมายังไงในทุก ๆ ปี แล้วก็พลังรักของนุกก็ support นุกแล้วก็รวบรวมแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างทำให้นุกมีความสุขมีรอยยิ้มนะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับ รักบ้านพลังรักของนุกนะครับ ที่มอบความสุขให้กับเจ้าชายตัวเล็กๆ คนนี้ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ หมดยังเนี่ย หมดแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา